สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พายุเข้านิวซีแลนด์จ้ะพี่น้อง จริงๆ แล้วก็ตั้งเค้ามาเมิดมื้อแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าเข้าจริงๆ จังๆ สิเป็นคืนนี้ พรุ่งนี้จ้ะพี่น้อง เบิ่งลมมาพี่น้อง เดี๋ยวฝนก็สิตามมาจ้ะพี่น้อง น่ากลัวมากๆ ค่ะ ยืนอยู่ซื่อๆ ก็สิล้มพี่น้อง ออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าฝนบ่ทันได้มา อันฝนมานี่สิถ่ายยากพี่น้องจ้า พุ้นล่ะ ดังครึกโครม เสียงต้นไม้ปะทะกับลม ลมปะทะต้นไม้ น่ากลัวมากๆ ค่ะ พายุมายามใดกะน่ากลัวจ้ะพี่น้อง ฝนบ่ทันได้ตกซื่อๆ พี่น้องเนี่ย ถ้าฝนตกนี้แบบ หัวฝนมาทั้งหัวฝนหัวลม จั่งสิแบบ สาดมาลุงตุงนัง มาลุงตุงนัง ดังครึกโครม สงสัยไม่ได้นอนหรอกคืนนี้ ออกมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มจ้ะพี่น้องจ้ะ เมฆปกคลุมหนาตึบเลยพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมค่ะ พยากรณ์อากาศเมืองออกแลนด์ พายุกำลังมา สงสัยพรุ่งนี้ฝนตกทั้งวัน แล้วก็ โอ้ย ลูกชายสิไปเล่นฟุตบอล สงสัยเล่นบ่ได้หรอก คิดว่า ไปสมัครเสียเงินซื่อๆ อากาศบ่ดี ไปเล่นก็สิเป็นอันตรายเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะคะ Have a good night ค่ะ ลมมาแต่ละหัวพี่น้องเอ้ย ระยะ อันเฮ็ดเฮือนนี่ต้องเฮ็ดให้แข็งแรงนะพี่น้อง โชคดีอยู่ ไอ้น้ำแข็งนะ น้ำแข็งมันบ่ลง มันบ่ลงบ่อยเท่าใด ลางเทื่อก็มีอยู่ พายุน้ำแข็ง โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปนอนก่อนนะพี่น้องนะ ขอบคุณนะคะ